มืดจ้ะพี่น้อง จั่งใดคือบ่มืดเอาอันนี้คือคนนั่นอีหยังนะ โปรไฟล์แล้ว สวัสดีค่ะ ของมันสิลวกแดดลวก ว่าจะตัดอันนี้มันร้อนหลายว่าตัดหัวว่าเป็นต่างๆอยู่นะ ยายแจ้งว่ามันดอกน่ะโลดนะ เพราะว่า ซุปีบ่ทันได้เห็นปีนี้เป็นว่ามันดอกออกดอกไอ้พี่น้องยายแจ้งกับบางจากกับ ตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยามมื้อใดมัน แม่ฮ้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทางแบบนาฬิกา เพิ่นมาเฮ็ดหลอดไฟข่อยแม่นางอ่อน เฮ็ดอันนั้นให้ หวีก่อน หวีเอาเย็นดีกว่าอันเขาเปิดพัดลมพี่น้อง หวีเอาเย็นอายมันฮูทูมาหาเขา เย็นอยู่บัดน่ะลมวิววิวมาแล้วว้อยๆมาแล้ว มาเสี่ยวพัดมาสวัสดีค่ะ ทางแบบนาฬิกา เพิ่นมาเฮ็ดหลอดไฟข่อยแม่นางอ่อน เฮ็ดอันนั้นให้ AI เขาก็สิส่งไป ให้เฮาได้ AI เขาก็สิส่งงาน ตากข่าก็สองมื้อฝาน ตากหนาๆเด้พี่น้องบ่แม่นเฮ็ดบางๆเด้ ฟันบางหนาๆแล้วก็ไปตากซองแดดพอเอาไหมข่าไหม มาเด้อจ้า หลายตาเนี่ยแล้วพี่น้องอย่าจังถือถึงนางโอ สวัสดีค่ะ สู้ๆลูกค่ะ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จทุกคนทุกคนนะจ้า คุณวีระวรรณศรีคำผาย และ เพื่อนทุกคนด้วยจ้า สวัสดีกันอยู่เบิดมือแหละ <laughs> ยอดวิวปังๆ มาแล้วพี่น้องพี่น้องขอขึ้นมาไว้จะเป็น คุณวีระวรรณ แต่เก่ายายเที่ยงขึ้นไปไล่เทิงเฮือนเด้อพี่น้อง นี่ขึ้นบ่ได้ ฮ้อน ยามไล่ก็ไปไล่ในห้องพู้นแหล้ว ยามคืนน่ะ บัดนี้มันฮ้อน สองเทื่อแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ เข้ามาใหม่เด้อพี่น้อง เอาใดนั่นเน็ตหลุดจ้า คุณมาลี ผู้ติดตามยายเที่ยงก็บ่หลายเด้อพี่น้อง ของอาบางน่ะ ลาวได้หมื่นกว่าแล้ว ลาวเก่งขนาดเด้อาบาง <laughs> ลาวได้ 12,000 แล้วแหม ยายเที่ยงเขาก็ได้ 6,000 กว่านะ AI เขาก็สิส่งไปให้เฮาได้ AI เขาก็สิส่งงานอย่างน้อ มาแล้ว ทักทายกันได้เลยจ้า คอมเมนต์นะพี่น้อง ฮ้อนบ่ ฮ้อนก็คอมเมนต์ แต่เก่ายายเที่ยงขึ้นไปไล่เทิงเฮือนเด้อพี่น้อง นี่ขึ้นบ่ได้ ฮ้อน ยามไล่ก็ไปไล่ในห้องพู้นแหล้ว ยามคืนน่ะ บัดนี้มันฮ้อนน้อง เสียงค่อย เสียงเบา เสียงภาพชัด เสียงบ่ชัดก็บอกกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันแตกออกหรือเปล่า แม่นไปเบิดนะ บานไปเต็มไปเบิดในต้นเดียว นั่นก็ผักขา ชัดบ่ค่ะ เสียงดังบ่พี่น้อง เสียงได้ยินบ่ ว่าสิไปซื้ออันไมค์ยามใด กับคนสถิตเด้อ เข้ามาใหม่เด้อจ้า ไหนมันหลุด เน็ตมันหลุดค่ะ เห็นโปรไฟล์นะ แม่นนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันเลยจ้า ฮ้อนหลายบ่มีหม่องสิ สีคำขายสิ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะจ้า สวัสดีจ้า เห็นโปรไฟล์นะ แม่นนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายกันเลยจ้า ฮ้อนหลายบ่มีหม่องสิ ฝนบ่ตกไหมพี่น้อง ช่วงนี้บ้านพี่น้องก็สิบ่ตกดอกเนาะ นี่ไปตกอยู่ทางใดบ่ได้ยินเพิ่นว่าตก มัน PAR กำลังรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนหลายจ้า วีระวัน ครอบบัวบาน ครอบอีหยัง สวย สวยๆ จ้า สวยๆ น่ารักค่ะ โอ้ย เย็นมา ลมมาทางนี้เย็นพี่น้อง อยู่นั่น แม่นบ่จ้า SUP ทักทายกันพี่น้อง ยามเที่ยง ยามใกล้เที่ยงนะจ้า สวัสดีทุกคนเด้อเนาะ สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมด้วยจ้า แม่เปิ้ลน้องเบสกำลังรับชม เดือน กุมภามีนาเมษาพอ ไลฟ์สดมาเนี่ย เดือนเมษาแล้วจนว่าสิเข้า3 เดือนแล้วยังบ่ทัน เฮาก็ครึ่งทาง เฮาก็อยู่ ป.3/5/6 <laughs> คนละอีก กำลังใจให้นะคะ จ้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทักทายค่ะค่ะขอบคุณหลายๆจ้าไม่แบบบ้าน มันบ่เป็นอยู่ชั่วโมงเดียวกันนะจ้า มันต้องเริ่มใหม่บ่สนุก <coughs> ขอคอมเมนต์นะพี่น้องเอ้ยอย่าเบิ่ง อย่าแทงซื่อๆหลายคอมเมนต์ผู้รักจากคอมเมนต์นะจ้า เพื่อนๆเด้อ ในเวลากะ ไล่คือเก่าแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกไหมพี่น้องช่วงนี้บ้านพี่น้องก็จะบ่ตกดอกเนาะ นี่ไปตกที่ทางใดบ่ได้ยินเพิ่นว่าตก เดี๋ยวจังบ่นั่งบ่นอน <laughs> นั่งหลับบ่ เดี๋ยวบ่ได้ว่าอยากลองเฮ็ดเพิ่งกันแหละเฮ็ด ยอดวิว ก็ให้บางค่ะเบิ่งผักข่อยเหี่ยวตุสุอยู่พี่น้องว่ะ ผักเหี่ยว มื้อนี้เหี่ยวคัก แม่นว่าซั่นว่าซี่ดอก เพราะยายแทงมันได้เฮ็ดมาแล้วก็สิเฮ็ดนะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่เป็นตาเฮ็ดดอกพี่น้องขี้คร้านอันนั้นนี่ อันนี้ว่าได้เฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดสู้ไปต่อไปนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดก็อยากลองเบิ่งก็ลอง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า ใกล้จะเที่ยงแล้ว ใกล้จะเที่ยงแล้วพี่น้อง วันไหนน่ะไล่มาแล้วเน็ตมันหลุดพี่น้องแล้วมาขึ้นใหม่อีก มันเป็นอย่างบ่พี่น้อง ว่ามาแล้วพี่น้องพี่น้องขอขึ้นมาไว้จะเป็น คุณวีรวรรณ เนาะ สวัสดีค่ะมารับชมด้วยจ้าแม่เปิ้ลน้องเบสกำลังรับชม เอาเท่านะว่าหาตะ5 นาทีดอกพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไล่กับว่าใครมีผู้เบิ่งอันไม่มีใครคอมเมนต์ดอก ก็ดีอยู่พี่น้องเขามาเบิ่งนะจ้าอ๋อ มาเด้อมาเด้อพาไปเล่นน้ำตกตาดโตนพี่น้อง เล่นน้ำตกตาดโตนชัยภูมิ เย็นดีพี่น้องค่ะ แล้วฉันขึ้นไล่ไม้บางใดนั่นน่ะเน็ตมันตัดไปยังไงพวกพี่น้องก็เลยขึ้นไม้ด้วยน่ะ สวัสดีค่ะ คันวีเย็นเด้อพี่น้องคันเท้าไปเปิดพัดลมมันก็บ่เย็นทันที วืดวืดวืดมันทางอันได้ขึ้นอ่านคอมเมนต์ว่าทันเพิ่นเด้ ต้านซ้ำนี่เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็บ่เบิ่งเนาะ เบิ่งเป็นบางคนสองคนสามคน บ่มีผู้เบิ่งเอ้ยไปแล้วก็หนาว เล่นน้ำก็หนาวพุ่นนี้แม่นน่ะพี่น้องคันไปเล่นน้ำตาต้นก็ได้ ช่วงนี้คนก็สิ มีของบ่ง่ายดอกสิชวนพยาบุญไปจักมื้ออีกอยู่ สิไปเล่นนั่น ไปยามมื้อเช้าค่ะ กินข้าวแล้วบ่าย4 โมง5 โมงแลงเขาสิ นั่งอยู่อู่ นอนก็บ่ได้นอนดอกแม่นางเอ้ย มันนอนลงก็มันร้อน จ้า ขอคนคอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งย้อนหลังให้หน่อยเด้อค่ะเบิ่งผักข่อยเหี่ยวตุสุอยู่พี่น้อง ผักเหี่ยว